สวัสดีครับพบผมเช่นเคยนะครับกับช่องKhnMeuxng TOYนะครับ นี่วันนี้ก็ มานานๆจะมาทีครับผมเป็น งาน GUNDAM กันพลา แบบประกอบ ตัวนี้เป็นงานอ่าเรียกว่าเป็นงาน เขาเรียกว่าอะไร not for sale มาครับ เป็นงานที่ไม่มีขายครับ นี่นี่จะเป็นกล่อง จะใช้สองสีคือดำกับขาว ตัวกล่องนี่จะเป็นด้านข้างครับกล่องมีความหนาประมาณหนึ่งนิ้วเองครับ ด้านข้างจะเขียนว่าหนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่สเกล นี่ส่วนด้านหน้าครับก็เป็นเขียนไว้ว่า RX-78 หนึ่งต่อสี่สี่ GUNDAM นี่นี่ก็จะเขียนเช่นกันแต่ว่าจะเป็น สีดำกับขาว นี่ตัว อาร์ เอ็กซ์ จะเป็นสีดำส่วนพื้นหลังจะเป็นสีขาวด้านโดยรวมก็เป็นภาษาญี่ปุ่น ผมก็อ่านไม่ออก นี่เขียนว่า Make in Japan เนี่ยครับ เห็นไหมครับเขียนว่า not for sale คือไม่มีขายครับ นี่จะเป็นงาน แจก ผมไม่รู้ว่าแจกในโอกาสใด เพราะว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกครับ นี่จะเป็นงานนี้นะ Challenge Challenger ครับ โอเค มา เรามา แกะ ดู ข้างในกันครับว่า ตัวกล่องนี้จะมีอะไรมาให้บ้าง นี่ครับและในกล่อง ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่ ในกล่องจะมีเป็นแผง แล้วก็ ตัวคล้ายๆกับนามบัตรเป็น เป็นพลาสติกนะครับ เหมือนคล้ายๆเหมือนใบรับประกันมั้งครับ นี่จะบอก ปีผลิตมั้งครับเนี่ย เหมือนจะเป็นใบเข้างานมั้งครับ ผมไม่แน่ใจครับ ใครรู้ข้อมูลก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเค ก็ มาดูกันที่แผง ละกันครับ นี่ตัวแผงจะเป็นสี ขาว ล้วนเลยครับ ไม่มีสีอื่นผสม นี่ครับ สังเกตไหมครับ บันได หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Make in Japan คือเราจะหางาน GUNDAM ที่เป็น Make in Japan เนี่ย คือยากมากๆครับ ส่วนมากจะเป็น Make in China ครับ จะเป็น ผลิตจาก จีน แต่ว่าก็เป็นบันไดนะครับ เป็นคนคุมการผลิตขั้นตอนการผลิต โอเค นี่ก็จะเป็น ขนาดตัว หนึ่งต่อสี่สิบสี่ แต่ดูจากแผงเนี่ย มันจะเป็นชิ้นส่วนเขาเรียกว่าเกรด เกรด อ่า เกรดอะไรนะ เกรด เอฟ เอ ครับ ไม่ เอฟ เอ ก็ เอฟ จี นะครับ เป็นเกรดที่ จะมีความละเอียด ของชิ้นส่วนนะครับ มีน้อยกว่า เกรด เอช จี นี่เป็นเกรด เกรด F มั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอฟ เอ หรือ F อะไรสักอย่าง เอฟ เจ เอฟ จี อะไรสักอย่างนะครับ ก็เนี่ยก็ ดูชิ้นส่วนก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีสติกเกอร์มาให้นะครับ คือเป็นงานขาวล้วนๆเลยครับ มีตำหนิไหม ดูก็มีตำหนินะครับ สังเกตไหมครับ จะเป็นพลาสติกเกินมา นี่ ก็เยอะพอสมควรนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นดาบ เลสดาบเลเซอร์ แล้วก็มีปืนมาให้ครับ ปืนเกาะ ส่วนนี้จะเป็นหัว นี่เป็นส่วนหัว แล้วก็ส่วนขา น่องขา แล้วก็ แขนอยู่นี่ครับ โดนก็ อ่า ผมว่าผมโดนงาน โอเคครับผม งานเรียกว่ามีตำหนิแล้วกันครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นสีดำๆ ตรงบริเวณหน้าเกาะ ผมว่าถ้าใคร อยากจะให้มันพิเศษหน่อยก็เอาไปทำการชุบแบบ ชุบไฟฟ้า ก็ อาจจะสวยครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ เจ้าตัวอ่า GUNDAM RX-78 Challenge Challenge Challengers Challenger Challenger สักอย่างนะครับ นี่ครับ ปี สองพันห้า เดือนสิบเอ็ด สองพันห้า ก็ตอนนี้ก็ สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ประมาณ สิบห้า ปีที่แล้ว นี่เจ้า GUNDAM ตัวนี้ อายุมันก็ สิบห้า ปี โอเคก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับก็เรามาสรุปกันนะครับว่าตัวงานนี้ ความหายากนั้นผมคิดว่าน่าจะหายากนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันผลิตมาจำนวนกี่ชิ้น แต่คิดว่าน่าจะผลิตมาน้อยครับผม ตัวเลขด้านหลังบอก เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาอีกทีแล้วกันนะ ใครรู้ข้อมูลก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับว่า อ่า RX-78 ตัวนี้นะครับ ตัวที่ไม่มีขายเนี่ยผลิตมากี่ชิ้นแล้วผลิตมาเพื่อแจกในงานอะไรครับผม ก็ ถ้าใครรู้ มาคอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับ เดี๋ยว ผมมีรางวัลให้ครับ อ่าสำหรับคนที่ รู้คำตอบแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ครับ ก็เลยอยากจะหาคำตอบ ถ้าใครรู้ก็ลองคอมเมนต์ มาใต้คลิปเลยเลยครับ เดี๋ยวผมมีรางวัลให้ครับ โอเค แล้วก็สำหรับคนที่รู้นะครับ ไม่ใช่ ถ้าอยากได้รางวัลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือต้องอย่าลืมนะครับ ช่วยกันครับกดไลค์กดติดตาม กันด้วยนะครับผม โอเค สำหรับพี่คลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ทิ้งท้ายอีกสักนิดหนึ่งครับ ก็คือว่าอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ยิ่งดีครับผม จะขอบคุณมากๆเลยครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ